สาวๆที่ต้องการลดน้ำหนักวันนี้อาจารย์แม่มีเมนูลดน้ำหนักมาฝากจ้า แก้วนี้เลยไฟเบอร์พรีไบโอติกที่รวมผักและผลไม้ ที่ช่วยในเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันปรับสมดุลลำไส้อีก1ซอง รวมแล้วเนี่ย 17 ชนิดนะ ให้พลังงาน 70 แคลอรี่ ถ้าใครชอบทานเย็นๆนะ ใส่น้ำแข็งไปด้วยเลยจ้า จะได้รสชาติหวานอมเปรี้ยวของกีวีนะ และสิ่งที่สำคัญเลยอะโวคาโดอีกครึ่งลูกอะโวคาโดครึ่งลูกจะให้พลังงาน 160 แคลอรี่ ฉะนั้นแก้วนี้ให้ 230 แคลอรี่เอง อะโวคาโดนะ ถ้าใครจะลดน้ำหนักนะ ทานร่วมกับเมนูที่ช่วยลดน้ำหนักอื่นๆ จะเห็นผลดีมาก ไฟเบอร์สูงนะ ขจัดไขมันไม่ดี แต่ตรงกันข้ามเพิ่มไขมันชนิดดีให้ร่างกายเราด้วย นั้นเนี่ย 1 แก้วนี้นะ ได้ทั้งไฟเบอร์ ได้ทั้งหุ่นดี ได้ทั้งผิวสวยอิ่มนานด้วย อย่าลืมนะจ๊ะ สร้างสุขภาพด้วยกัน 1 แก้วง่ายๆเลย